ตอนนี้อยู่บริเวณ หอกลองนะครับ ก็ไม่ไกลจากที่พัก ตอนนี้เวลาน่าจะราวๆ 11 โมง ก็อุณหภูมิ หนาวดีเลยครับ นี่ครับหอกลอง เหวินวูเฉิงตี้ คนเพียบเลยครับใบไม้ใบต้นไม้ใบไม้ร่วงหมดแล้ว ก็ ปลายเดือน10จะเข้าเดือน11แล้ววันนี้วันที่30เดือนตุลา 2559กำลังจะเข้าฤดูหนาวนะครับ เมื่อคืนที่นี่ก็ อุณหภูมิประมาณ10องศาถึง3องศาในตอนกลางคืนนะครับ ถ้าเข้าฤดูหนาวจริงๆที่นี่คงเข้าติดลบ คือถ้าเข้าไปที่ต้องเสียสตังค์เข้า แล้วตรงนี้ก็ที่เยอะแยะอยู่ เดี๋ยวเดินดูสักหน่อย
这么多人来，你看，那应该都是外地的。
ก็เดี๋ยวจะลองเดินดูสักนิดหน่อย
我今天在这个鼓楼这块儿来过这边逛。
หอกลองนะครับภาษาจีนก็เรียกกู่โหล กู่ก็กองนะครับ เกออูกู่เสียงสาม โหลครับแปลว่าอาคาร Tourist Service Center คงก็ดูมีนักท่องเที่ยว อยู่เยอะ มีหมดนะครับ ร้านขายโยก สองร้านนะครับ อีกอันหนึ่งขาย บะหมี่ ขายหยกเหมือนกัน ขายอาหาร อันนี้น่าจะเป็นแนะนำท่องเที่ยวมั้งไม่มั่นใจ อ๋อติดต่ออ๋อใช่แนะนำท่องเที่ยว กัวจี้ หลี่สิงแนะนำท่องเที่ยวของที่ระลึก ของกิน เนี่ยครับกูโหล กูโหลเขียนอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็น เซ็นเตอร์พอยต์สามล้อจีนนะครับ ประตูเหนือนะครับ เป่ยหยวนเหมิน เป่ยหยวนเหมิน ถนนเส้นนี้นะครับ ร้านรวงเต็มเลย ซีโตหมาหัว เหนียวใน เหนียวโรเมียนก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อันนี้นักท่องเที่ยว นะครับโยเคอร์เป้า บริการนักท่องเที่ยว
下次来11月15号以后就。那个地方，这里是，这个是钟楼，
在那里吧？
在那儿吗？
嗯。
เดี๋ยวเข้าไปดูคนหน่อยครับ